ครับคุณหนูหนูนะครับคุณหนูหนูนางพรหมจารีมารับเอานี่
เอาละครับท่านผู้ชม นาทีนี้เราต้องมาลุ้นกันครับ ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับนี่คือ โคมไฟลอยฟ้าจาก ถุงขยะนะครับถุงดำ6ถุงนะครับเราไม่คลุมหัวใครครับเราเอามาทำเป็นโคมไฟลอยฟ้านะครับซึ่งเป็นประเพณีของชาวบ้านหนองกับตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับที่เราจะทำโคมลอยนะครับซึ่งการทำโคมลอยนี่ก็ทำมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเลยครับวันนี้เราจะมาลุ้นกันครับว่าโคมลอยยุคใหม่เนี่ยที่ทำจากถุงดำถุงขยะเนี่ยนะครับจะสามารถลอยขึ้นฟ้าได้ไหมนะครับเมื่อวานเราก็ทดลองไปขนาดเล็กนะครับก็ขึ้นได้ครับแต่เรามาดูขนาดใหญ่ครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ทีมงานเรากำลังช่วยกันนะครับเอาควันเข้านะครับแล้วก็ กำลังจะจุดนะครับจะจุดโคมให้ลอยขึ้นสู่ฟ้านะครับ เรามาลุ้นกันครับมาลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น แล้วก็ ถ้าขึ้นนะครับเราก็มาลุ้นกันทีครับว่าจะไปตกใส่หลังคาบ้านใครหรือว่าทุ่งนาใครนะครับหรือว่าจะไปเกี่ยว ปีกเครื่องสายการบินไหนเรายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
คุณเจ้าที่จำพรรษาอยู่เป็นเวลา3 เดือน นะครับก็ภาวนา
เอาละครับนาทีนี้ต้องลุ้นครับต้องลุ้นว่าจะขึ้นหรือว่าจะไม่ครับ โอเคโอ้โหขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วท่าไม่สวยเท่าไหร่ครับมีเอียงเล็กน้อย แต่ว่าก็ตั้งตัวได้ครับขึ้นไปแล้วโอ้โหนะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับจะไปตกที่นาใครบ้านใครสายการบินไหนเรายังไม่รู้ครับนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับของงานบุญประเพณีออกพรรษาของชาววัดหนองกับนะครับซึ่งเราก็จัดเป็นประเพณีสืบทอดกันมาทุกปีนะครับตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับทุกวันนี้ลูกหลานก็ยังสืบสานประเพณีนี้อยู่นะครับนอกจากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะ มีการแข่งโคมนะครับแต่ละหมู่บ้านด้วยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเนื่องจาก ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับเราก็แค่ปล่อยโคมนะครับพอเป็นพิธีเท่านั้นนะครับและนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีนะครับกิจกรรมนะครับประเพณีกวนข้าวทิพย์นะครับซึ่งปีนี้นะครับเราก็ได้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับจากพี่น้องทั้งหมู่บ้านขวาวและก็บ้านน้ำกับนะครับและก็ชาวตำบลหนองสนิทนะครับมาร่วม ประเพณีนะครับกวนข้าวทิพย์กันในปีนี้ด้วย